แต่ก็คือว่าพูดง่ายๆว่าในช่วงแบบมรสุมชีวิตในตรงนั้นตรงช่วงนั้นเราผ่านมาได้ก็เพราะว่ามีลูกและแม่
ลูกลูก
อา พอผ่าน
พี่ให้กำเนิดลูกแต่ลูกเป็นคนให้ชีวิตใหม่กับพี่พี่รู้สึกแบบนี้เลย
อุ๊ยขนลุกเลยพี่นก ดีมากแล้วรู้สึกแบบว่าพอหนูได้อ่านประวัติแล้วหนูเอ้ยบูมเก่งมาก
เก่งเขาเป็นเด็กที่ดีมาก
เก่งเก่งเก่งมากๆเลยแล้วเรามีกำลังใจฮึดขึ้นมาที่จะแบบเฮ้ยเอาวะ วงการบันเทิงจะกลับมาให้ได้
ต้องกลับให้ได้ค่ะคิดว่าต้องกลับให้ได้
ตอนนั้นเราคิดไหมว่าจะมีโอกาส อีกครั้งหนึ่งไหมที่จะเข้ามาเล่นตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นก
พี่มั่นใจว่ามีแต่อาจจะใช้เวลาหน่อย
อา
ทุกวันนี้บูมต้องอยู่บ้านดูแลตากับยายเพราะตาก็หอบอยู่ตลอดต้องมีถังออกซิเจนยายก็แก่ คือเราแม่เป็นแม่ลูกที่สลับหน้าที่กันตลอดเวลา
ค่ะแล้วสุดท้ายพี่นกก็ได้โอกาสที่กลับเข้าสู่วงการยังไงคะพี่นกใครเป็นคนให้โอกาสตรงจุดนั้นพี่นกคะ
กลับมาค่ะ คนแรกที่ให้โอกาสกลับมาเล่นละครคือคุณนิดอรพันธ์
อืม
ถ้าหนังก็เป็นคุณหม่ำหม่ำจ๊กมกเป็นคนให้มาเล่น
อา ค่ะ
แล้วก็ถ้ารายการทีวีก็พี่ประสิทธิ์บุญสนองที่เขาทำรายการโจ๊กเกอร์วาไรตี้
ค่ะ อา
เกี่ยวกับตลกอย่างเงี้ยฮะ
อืม
กลับมาได้กลับมาทั้ง3อย่าง
ค่ะหนูอยากจะให้พี่นกพูดถึงจังเลยค่ะว่าคนเราอะชีวิตของคนเรามีผิดพลาดได้เมื่อเราผิดพลาดไปแล้วเนี่ยเราจะมีการให้กำลังใจตัวเองยังไงอะเพื่อที่จะให้กลับเข้ามาใช้ชีวิตกับสังคมที่ เราไม่รู้หรอกว่าคนมองเราเนี่ยสายตาเขาเขาจะให้อภัยหรือเขาจะไม่ให้อภัยและยิ่งคนที่อยู่ในวงการบันเทิงพี่นกมีความคิดยังไงบ้างคะตรงนี้
ก็ใช้ชีวิตแบบว่าช่วงแรกๆอะใช้ชีวิตลำบากขาดความมั่นใจกลายเป็นคนที่ ไม่กล้ามองหน้าใครไม่กล้าเข้าหาใคร
อืม
มีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากคุยกับเราหรอก เรามันคนไม่ดีนะ
อืม
เขาอาจจะแบบว่าไม่ให้เสียมารยาทก็คือทักทายแต่เขาไม่ได้อยากคุยไม่ได้อะไรกันหรอก
อืม
คิดว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีอยู่เสมอเลย
อ๋อ
เลยขาดความมั่นใจแต่พออยู่ๆไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ค่อยๆมันเหมือนแผลค่อยๆหายอะ
ค่ะ อืม
รู้สึกมั่นใจกับการได้ทำงาน กับเพื่อนเก่าๆเรารู้นิสัยกันอยู่แล้ว
อืม
กับคนใหม่ๆเขาก็จะ อุ๊ยสู้ๆนะเนี่ยดีใจจังเลยได้กลับมาทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำให้เราแฮปปีกับการทำงานน่ะมันมีความสุข
อ๋อ กำลังใจรอบข้าง
ใช่หนึ่งคือรับตัวเองให้ได้
อา
ต้องรับตัวเองให้ได้ กับสิ่งที่เรากระทำ
ค่ะ
ไอ้การที่คนจะมาว่าเรารังเกียจเราเนี่ยมันคือบทเรียนที่เราต้องรับ มันเป็นสิ่งที่เราทำไง
อืม
ในเมื่อเราผิดเรามันก็ต้องมีโทษบ้างอย่าไปหวังว่าโอ้โฮใครๆก็ต้องมาอุ้มมาโอ๋อะไรเราขนาดเราผิดขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราโดนอุ้มโอ๋มากเรายิ่งรู้สึกผิดนะเหมือนพี่ตอนนั้นน่ะ
อืมๆแล้วพี่นกผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ผ่านได้ก็คือแบบเราต้องเอาเนี่ยกำลังใจจากทุกคนเนี่ยในเมื่อเขารักเราขนาดนี้เราต้องฮึดสู้ให้เขาได้เห็นเราอีกที
อ
ให้เห็นอีกทีหนึ่งถึงแม้มั่นใจว่าเขาไม่ไว้ใจเราหรอก
ค่ะ อืม
เพราะคำว่ามึงผิดได้ถึง2ครั้งคนอย่างมึงน่ะจะเลิกได้เหรอ
อืม
ทุกคนคิด
อืม
แต่พี่ก็ให้ใช้เวลาดูกันไปว่าพี่เลิกได้พี่หยุดได้ด้วยตัวเอง
ค่ะ ข้อคิดนี้สามารถใช้ได้กับทุกคนเลยนะพี่นกว่าแบบเราไม่รู้หรอกว่าครอบครัวเราจะให้อภัยเรามากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งคือเราต้องมั่นใจตัวเราก่อนว่า
มั่นใจในตัวเราว่าเราไม่ยุ่งแล้ว
ค่ะ
เราไม่มีแล้วก็อย่าไปโกรธว่าใครเขาจะมองว่าโอ๊ยไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวมึงก็ต้องดูดมึงก็ต้องอย่างนั้น
อืม
อย่าไปโทษเขาเพราะเราเคยมีประวัติเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องระแวงต้องระวัง
อืม ค่ะ อาอุ๊ยถือว่าได้ข้อคิดที่ดีมากทุกคนสามารถไปปรับใช้ได้เลยนะเนี่ย
จริงๆค่ะเราต้องให้โอกาสตัวเองและให้โอกาสกับคนที่เขาให้โอกาสเราให้เขาดู
ค่ะ แล้วคือมรสุมชีวิตเท่าที่ฟังเนี่ยคือพี่นกก็ทำงานหนักมาตั้งแต่เด็กเลย ทำงานหนักตั้งแต่เด็กนอนก็น้อยรับงานละครทั้งรายการทีวีอะไรก็เยอะแยะมาเจอมรสุมแบบนี้อีกสุขภาพส่งผลยังไงบ้างคะ
ค่ะ สุขภาพก็มีช่วงนี้นะ
อืม
ความจำไม่ดีเหมือนเดิม
อืมอาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาหรือเปล่าคะ
อาจจะเกี่ยวกับเรื่องยานั่นด้วยหรือเปล่า
อา
มันก็นิ่งไปเลยอะไรเงี้ย
แบบเป็นอ๋อ
เหมือนสมองมันไม่มันความจำมันสั้นกว่าเดิม
อืม
ค่ะแล้วก็ มีปวดเนื้อปวดตัวกระดูกอะไรมันคิดว่าเป็นเรื่องปกติของอายุหรือเปล่า
อืม
แล้วก็มีความดันสูง
ค่ะ
หัวใจโตแต่เราก็หาหมอประจำ
ก็คือสุขภาพณปัจจุบันเป็นแบบนี้แล้ววิ
เป็นแบบนี้
ธีการรักษาและดูแลตัวเองนี่คือนอกจากไปหาหมอแล้วดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ก็นอนเยอะๆอาชีพอย่างเราก็รู้อยู่ถ้าถึงเวลาทำงานเวลาถ่ายอะไรเนี่ยข้ามวันข้ามคืนนะเพราะฉะนั้นถึงเวลานอนควรนอนมีเวลานอนเนี่ยควรนอนเยอะๆนอนแล้วก็เดินบ้างอะไรบ้างรอบบ้านน่ะให้มันได้ออกกำลังกายนิดนึง
ค่ะ อาใช่ ค่ะ ค่ะให้พี่นกนะคะฝากผลงานปัจจุบันค่ะกับแฟนๆที่ติดตามรายการหน่อยค่ะ
ก็ทางช่อง7นะคะรายการข้างโง่เกี่ยวกับรายการกฎหมายแล้วก็ละครทางช่อง3ค่ะแม่นาคพระโขนงกำลังจะ
อืม
on air แล้วก็แม่ปลาไหลกับนายไฮโซทางช่อง3เหมือนกันแล้วก็จะมีหนังคุณหม่ำใกล้จะฉายแล้วเรื่องผาดำคำไอ
อืม
ค่ะ
โอ้โฮ ผลงานเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นจะได้เห็นหน้าพี่นกนะคะในตามสื่อต่างๆแน่นอนนะ
ได้ค่ะได้เห็นกันแน่นอน
ค่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่นกฝากข้อคิด ให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการได้ฟังนิดหนึ่งค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตและการดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าพูดถึงวัยรุ่นนะมีอะไรคุยกับครอบครัวไม่มีใครรักหนูเท่าครอบครัวแล้ว ทุกปัญหาทุกอย่างอย่าคิดเองตัดสินใจเองว่าไม่มีใครรักไม่มีใครแก้ให้ได้ มันจะทำให้เราอะหันไปหายาเสพติดอย่าไปเชื่อว่ายาเสพติดเนี่ยเสพแล้วมันจะทำให้เราอ่านหนังสือได้เดี๋ยวต้องสอบได้อ่านหนังสือทั้งวันทั้งคืนความจำจะดีไม่จริง มันทำลายประสาทนะคะ
อืม
แล้วก็อยากจะบอกกับคนที่ มีลูกหลานมาวุ่นวายอยู่กับยาเสพติด
อืม
ให้โอกาสเขาเถอะค่ะ ให้ความเชื่อใจว่าเขาจะหยุดมันได้ เลิกมันได้
อืม
อย่าซ้ำเติมด้วยการรังเกียจ
ค่ะ
ให้โอกาสกันเถอะค่ะ ใช้ชีวิตในปัจจุบันไม่ยาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโลกโซเชียลอะไรก็เยอะ อยากรู้อะไรถาม Google ได้เลยชีวิตเดี๋ยวนี้
อืม
ใช้ง่ายขึ้นแต่ว่าใช้ให้ถูกทาง
อืม ค่ะนะคะโอ้คุณผู้ชมคะก็ได้ข้อคิดไปเยอะมากเลยกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ
ค่ะ สำคัญ
แต่กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจากคนในครอบครัวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นกมากๆเลยที่มาเล่าเรื่องราวชีวิตแล้วก็แชร์ประสบการณ์รวมถึงอัปเดตเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลารายการสุขภาพดาวของเราก็หมดลงแล้วนะคะไว้ครั้งหน้ารอติดตามค่ะว่ารายการสุขภาพดาวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับดาวดวงไหนของวงการบันเทิงฝากติดตามด้วยวันนี้นะคะพี่นกและทิพย์ค่ะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ จ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ